บุ๋มบิ๋มชัชชุอรเผยสองเรื่องประทับใจด้วยรอยยิ้มเกมวอลเลย์บอลหญิงไทยชนะบัลแกเรีย VNL สองพันยี่สิบสี่ สนาม สาม นัด สอง วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีผู้เล่นหัวเสาตัวหลักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์หลังเกมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สาม นัดที่ สอง ที่ฮ่องกง วอลเลย์บอลหญิงไทยอันดับ สิบสาม ของโลกเฉือนชนะทีมชาติบัลแกเรียอันดับ ยี่สิบสอง ของโลกไปแบบสนุก สามต่อ สอง เซต ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบห้า สิบห้า ต่อ สิบ ทำให้แข่งไปแล้ว สิบ นัดชนะ สาม แพ้ เจ็ด มีเพิ่มเป็น เจ็ด แต้มขึ้นมาอยู่อันดับ สิบสอง บนตารางคะแนน ด้านบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีเผยสิ่งที่ประทับใจในเกมชนะบัลแกเรียว่าเกมนี้หนูรู้สึกว่าดีขึ้นนะไม่ว่าสถานการณ์จะดี หรือจะแย่ก็คือทุกคนไม่ได้หมดมันไม่ได้แบบแอปไปเลยทำท่าประกอบก็ถือว่าทำได้ดีค่ะ ส่วนอีกเรื่องที่ประทับใจคือการได้เห็นแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมาเชียร์ที่ฮ่องกงมากมาย ซึ่งบุ๋มบิ๋มตอบว่าโอ้โหตื่นเต้นมากนึกว่าแข่งในบ้านก็คือหันไปแล้วโอ้โหธงชาติไทยเพียบเลยก็ดีใจมากๆค่ะรู้สึกดีมากดีมากค่ะ